สวัสดีทุกคนวันนี้ก็พามาเที่ยวกันที่พูลวิลล่าที่จังหวัดกระบี่นะครับพูลวิลล่านี้ก็ตั้งอยู่ที่ อ่าวนางเลยนะครับใกล้ๆกับหาดอ่าวนางนะครับ ในมีสองห้องนอน สองห้องน้ำมีห้องนั่งเล่นห้องรับแขกแล้วก็มีสระว่ายน้ำที่เด็กๆชอบมากนะครับลงเล่นกันตั้งแต่เช้ายันค่ำกันไปเลยนะครับ อยู่กันแต่ในสระนะครับนี่ชอบมากนะครับ ไม่เท่าแต่เด็กนะครับคนผู้ใหญ่อะไรก็ชอบกันทั้งปีแล้วนะครับ ลงกันไปไม่ยอมขึ้นกันเลยทีเดียว นี่ นี่ปลาพายูนนะครับปลาพายูนก็มาด้วยนะครับปลาพายูนก็มีมาด้วย นี่เด็กๆเล่นกันตั้งแต่เช้ายันเที่ยงยันเย็น นะครับ อืมปู่ย่าอะไรก็เล่นกันทั้งหมดนะครับมากันทางครัวก็เล่นกันทางครัวนะครับอยู่กันแต่ในสระน้ำครับอากาศร้อนๆพันนี้ครับสบายใจครับอยู่ในสระน้ำกันนะครับ เล่นน้ำกันสบายใจคลายร้อนคลายร้อน เอ้าว่ายน้ำกันบ้างออกกำลังกายกันบ้างเล่นกันบ้าง สนุกสนานกันนะครับ พอตกเย็นเราก็มาเล่นกันอีกครั้งนะครับนี่เริ่มตั้งเตาปิ้งย่างกันนะครับปิ้งย่างทำอาหารกินกันริมสระเลยนะครับเรียกว่าปาร์ตี้เล่นน้ำริมสระกันสบายๆนะครับใครที่ว่าชอบสายปาร์ตี้ปิ้งย่างสนุกสนานเฮฮานะครับต้องมานะครับพูลวิลล่าที่กระบี่นะครับ สบายมากครับเล่นกันได้ทั้งคืนนะครับ บ๊ายบาย